ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า ความเร็วของพวกเขาไม่ได้เร็วมากนัก แต่ก็ไม่ช้าจนเกินไป และในไม่ช้าก็มาถึงเทือกเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยตำหนักสีทองอร่ามมากมาย ซึ่งหลังจากนั้นคลื่นกระบี่มากมายก็ได้พุ่งตรงเข้าใส่ตระกูลหยวน พร้อมกับบทขยี้ตำหนักและห้องโถงอีกหลายสิบหลังอย่างต่อเนื่อง นั่นจึงทำให้ภูเขานิรันดร์ที่เป็นที่ตั้งของตระกูลหยวน ส่งเสียงอึกทึกครึกโครม ใคร ใครกัน นั่นจึงทำให้ผู้คนตระกูลหยวนทั้งหมดได้แต่ตื่นตระหนก พร้อมกับน้ำเสียงแห่งความโกรธที่ถูกปลดปล่อยออกมา เหล่าผู้อาวุโสที่แข็งแกร่งหลายคน อดไม่ได้ที่จะพุ่งออกมา ตระกูลหยวนของพวกเขาก่อตั้งมาอย่างยาวนาน แถมยังเป็นมหาอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดของดาวหยุนหาวแห่งนี้ แต่ตอนนี้กลับมีคนกล้าที่จะมาหาเรื่องพวกเขา แถมยังทำลายตำหนักของพวกเขาไปหลายหลัง ตั้งแต่ที่ตระกูลหยวนก่อตั้งขึ้น เรื่องเช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลินเทียน ถูเซียนเซียนและหวูยี่ ได้พากันก้าวเดินออกไปทีละก้าว ขณะก้าวเดินไปยังตระกูลหยวน สายตาของทุกคนในตระกูลหยวน ล้วนแต่จ้องมองไปทางพวกหลินเทียนทั้งสามคน พร้อมกับความเย็นเยือกและจิตสังหารที่ปลดปล่อยออกมา ซึ่งเห็นได้ชัดว่าคลื่นกระบี่ที่ถูกส่งออกมาก่อนหน้านี้ เป็นสามคนนี้อย่างแน่นอน พวกเจ้ากล้าดียังไง ถึงบุกรุกตระกูลหยวน มิหนำซ้ำยังทำลายตำหนักของพวกเราไปหลายหลัง มิหนำซ้ำยังกล้าเข้ามาในตระกูลหยวนของพวกเราอีกกันหรือ และในตอนนั้นเอง ผู้คนตระกูลหยวนต่างก็สังเกตเห็นถูเซียนเซียนที่ยืนอยู่ข้างหลินเทียน ปีศาจจิ้งจอก ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ เจ้าออกมาจากสนามประลองจักรพรรดิได้ยังไงกัน สนามประลองจักรพรรดินั่นเป็นที่คุมขังของถูเซียนเซียน แถมนางยังถูกบังคับให้ต่อสู้อย่างต่อเนื่อง และในสนามประลองนั้น นางยังได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และคนในตระกูลหยวนเหล่านี้ก็ยังไม่รู้ตัวว่าในเวลานี้สนามต่อสู้นั้นเกิดอะไรขึ้น และทำไมถูเซียนเซียนจึงได้มาปรากฏตัวอยู่ในที่แห่งนี้ และในเวลาเดียวกันนั้น เหล่าผู้อาวุโสผู้แข็งแกร่งของตระกูลหยวนต่างก็ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งท่าทีของหลินเทียนนั้นก็ไม่แยแสต่อสิ่งใด ก่อนที่ท้องฟ้าจะส่งเสียงคำราม พร้อมกับคลื่นสายฟ้าที่ฟาดผ่าลงมา พร้อมกับเข้าปกคลุมผู้คนเหล่านี้เอาไว้ ฟุบฟุบฟุบ หมอกเลือดได้ระเบิดออก พร้อมกับผู้คนตระกูลหยวนทั้งหลาย ได้แต่อ้าปากค้าง ขณะที่ถูกคลื่นสายฟ้าสีเงินนี้กลืนกิน นั่นจึงทำให้พื้นดินใต้เท้าของผู้คนเหล่านี้ ได้แต่แหลกสลายเป็นเสี่ยงๆ พร้อมกับรอยแตกร้าวที่ปรากฏขึ้นหลายจุด จากนั้นรอยแตกร้าวนี้ก็ได้แผ่ลามออกไปทั่วทุกที่ราวกับใยแมงมุม ซึ่งทำให้ห้องโถงและตำหนักมากมายที่อยู่บริเวณใกล้ๆของตระกูลหยวน ล้วนแต่พังทลายลงในทันที เจ้าสุนัข เจ้ากล้าดียังไง เหล่าผู้อาวุโสที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์อมตะของตระกูลหยวนหลายคน ได้แต่แสดงท่าทีโกรธแค้นออกมา พวกเขาเห็นหลินเทียนบุกเข้ามายังตระกูลของพวกเขา แถมยังลงมือสังหารกับผู้คนในตระกูลของพวกเขาอีกด้วย ดังนั้นผู้อาวุโสทั้งเจ็ดที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์อมตะ ต่างก็พากันโจมตีออกไปอย่างพร้อมเพรียง เพื่อหมายจะกำราบหลินเทียนในเวลานี้ ซึ่งการแสดงออกของหลินเทียนก็ยังคงไม่แยแสต่อสิ่งใด ก่อนที่สายฟ้าสีเงินจะฟาดผ่าลงมาอีกครั้ง ก่อนจะเข้าปกคลุมร่างของพวกเขาทั้งเจ็ดเอาไว้ได้ทันที และในเวลานี้จากสิ่งที่เกิดขึ้นจึงทำให้ผู้คนในตระกูลหยวนได้แต่ยืนตัวสั่นสะท้านอย่างช่วยไม่ได้ เพราะว่าผู้อาวุโสทั้งเจ็ดของตระกูลหยวนก่อนหน้านี้ พวกเขาล้วนแต่มีการบ่มเพาะอยู่ในเขตแดนนิรันดร์อมตะ ซึ่งพลังต่อสู้ของพวกเขาล้วนแต่แข็งแกร่ง แต่พวกเขาในตอนนี้กลับถูกจัดการทั้งหมดด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวของหลินเทียน นั่นจึงทำให้หลายๆคนได้แต่หันมองออกไปทางหลินเทียน และอดที่จะก้าวถอยออกไปในเวลานี้ไม่ได้ คนผู้นี้แข็งแกร่งมาก เขาและนางรู้จักกัน ในตอนนี้เหล่าลูกหลานตระกูลหยวนก็ได้หันมองออกไปทางถูเซียนเซียน จากนั้นก็หันมองไปทางหลินเทียน เพราะในเวลานี้แม้แต่คนที่โง่ที่สุดก็ยังมองออกว่าถูเซียนเซียนที่ถูกตระกูลหยวนของพวกเขาจับขังไว้ในเวทีประลองจักรพรรดิ แถมยังถูกบังคับให้ต่อสู้กับสัตว์ร้าย จะต้องมีความสัมพันธ์อันดีกับหลินเทียนอย่างแน่นอน เพราะตอนนี้หลินเทียนได้ลงมือช่วยถูเซียนเซียนจากเวทีประลองจักรพรรดิ แถมยังบุกมาที่ตระกูลของพวกเขา และสังหารผู้อาวุโสของพวกเขาอีกด้วย และในตอนนี้ก็ปรากฏเสียงพุ่งผ่านอากาศดังขึ้นอีกหลายครั้ง พร้อมกับร่างนับสิบร่างที่พุ่งออกมาจากส่วนกลางของตระกูลหยวน ก่อนที่พวกเขาจะปรากฏตัวขึ้นในพริบตา คนนับสิบเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีระดับการบ่มเพาะที่ไม่ธรรมดา ซึ่งคนที่แย่ที่สุดในหมู่พวกเขามีระดับการบ่มเพาะอยู่ระดับกึ่งอนันตการ และพวกเขาล้วนแต่เป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลหยวน และเมื่อพวกเขาสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามและความโกลาหลที่เกิดขึ้น จึงทำให้พวกเขาทั้งหมดผันพุ่งตรงออกมาทันที ผู้อาวุโส ผู้นำตระกูล ผู้อาวุโสใหญ่ และเมื่อมองออกไปยังการปรากฏตัวของคนนับสิบเหล่านี้ ผู้คนตระกูลหยวนต่างก็มีท่าทีเป็นสุขอย่างมาก พร้อมกับทำความเคารพ จากนั้นก็มีคนชี้ออกไปทางพวกหลินเทียนและกล่าวว่า จิ้งจอกนั่นถูกชายคนนั้นช่วยเหลือมาจากเวทีประลองจักรพรรดิ และดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีความสัมพันธ์กันด้วย แถมคนของพวกเรายังถูกสังหารไปแล้วหลายสิบคน บุ้ม ท้องฟ้าได้ส่งเสียงคำรามออกมา พร้อมกับสายฟ้าสีเงินที่ฟาดผ่าเข้าใส่คนตระกูลหยวนที่กำลังกล่าวนั้น จนแหลกสลายกลายเป็นเถ้า พร้อมกับสายตาของหลินเทียนที่เย็นชาลง หลังจากที่จัดการกับคนผู้นั้น ก่อนที่เขาจะไม่รอให้ผู้อาวุโสตระกูลหยวนกล่าวอะไร เขาได้ยกมือขึ้น พร้อมทั้งผนึกการเคลื่อนไหวของหนึ่งในผู้อาวุโสทั้งสิบของตระกูลหยวนเอาไว้ทันที ในตอนแรก คนผู้นี้เป็นคนจับถูเซียนเซียน แล้วส่งนางเข้าสู่เวทีประลองจักรพรรดิ เพื่อที่จะสะสมความมั่งคั่งให้กับตระกูลของพวกเขา โดยการนำลูกศิษย์อันเป็นที่รักของเขามาเป็นทาสต่อสู้ ทำร้ายศิษย์ข้าเพื่อผลประโยชน์ของตระกูลตัวเอง บอกข้าหน่อยสิว่าเจ้ามีโทษอะไร เขาได้มองออกไปยังผู้อาวุโสตระกูลหยวน พร้อมกับน้ำเสียงที่เย็นชา ขณะที่สายตาจ้องมองออกไปยังเสียดแทง ผู้อาวุโสตระกูลหยวนถึงกับตัวสั่น หลังจากที่ต้องสบสายตาอันเย็นชากับหลินเทียน นั่นจึงทำให้เขาสัมผัสได้ว่า จิตวิญญาณของเขากำลังสั่นไหวอย่างรุนแรง พร้อมกับความเจ็บปวดที่เสียดแทง และความหนาวเย็นเยือกอันน่าสะพรึงกลัว ที่กำลังเข้าปกคลุมเขาในเวลานี้ เมื่อมองไปที่หลินเทียน และมองไปที่ถูเซียนเซียนที่กำลังจ้องมองเขาด้วยความโกรธ ขณะที่เขาได้แต่กำหมัดแน่น พร้อมกันนั้นมันยังทำให้ผู้อาวุโสผู้นี้ได้แต่สั่นสะท้านด้วยความกลัว เมื่อหลายสิบวันก่อนหน้านี้จิ้งจอกเก้าหางที่เขาจับได้ มีอาจารย์อยู่จริงๆ และกลัวว่าในเวลานี้ด้วยการบ่มเพาะของเขาที่อยู่เพียงแค่ระดับกึ่งอนันตการ เมื่อสัมผัสได้ถึงจิตสังหารอันเย็นชาของหลินเทียน มันก็เป็นเรื่องยากที่อีกฝ่ายจะสามารถหลุดรอดออกไปได้ ผู้อาวุโส ผู้นำตระกูล ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย น้ำเสียงของเขาสั่นสะท้าน ซึ่งในเวลานี้อีกฝ่ายถูกหลินเทียนผนึกการเคลื่อนไหวเอาไว้ และร่างกายของเขาก็ไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวได้ และในแววตาของอีกฝ่ายเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก และทำได้เพียงแค่ส่งเสียงขอความช่วยเหลือจากผู้นำตระกูลและเหล่าผู้อาวุโสทั้งหลาย ซึ่งภาพที่เกิดขึ้นดังกล่าวทำให้ลูกหลานตระกูลหยวนในที่แห่งนี้ได้แต่ตื่นตระหนกอีกครั้ง เพราะว่าผู้อาวุโสตระกูลหยวนของพวกเขาที่มีระดับการบ่มเพาะอยู่ที่กึ่งอนันตการ และอีกเพียงแค่ก้าวเดียวก็จะสามารถก้าวข้ามไปยังเขตแดนนิรันดร์แท้จริงได้ ซึ่งจะบรรลุการเป็นนิรันดร์อย่างแท้จริง แต่ตอนนี้อีกฝ่ายแทบจะไม่สามารถทำอะไรได้ หลังจากถูกหลินเทียนผนึกเอาไว้ ซึ่งอีกฝ่ายแทบจะไม่สามารถขยับตัวได้ด้วยซ้ำ ทำได้เพียงแค่ส่งเสียงขอความช่วยเหลือจากผู้นำตระกูลและผู้อาวุโสสูงสุดเท่านั้น และในตอนนี้สีหน้าของผู้นำตระกูลหยวนและผู้อาวุโสสูงสุดทั้งหลาย ต่างก็เย็นชาเป็นอย่างมาก ผู้นำตระกูลหยวนเคลื่อนไหวเป็นคนแรก พร้อมกับพลังที่ปลดปล่อยออกมากลายเป็นฝ่ามือขนาดใหญ่ ขวาจับออกไปทางหลินเทียน พร้อมทั้งกล่าวออกมาอย่างเย็นชาว่า กล้าบุกรุกมายังตระกูลหยวนของข้า เจ้าคิดว่าอยากจะทำอะไรก็ทำได้งั้นหรือ เจ้าคิดจะมาแก้แค้นแทนลูกศิษย์ตัวเองงั้นหรือ เพราะจากคำพูดของหลินเทียนก่อนหน้านี้ เขาสามารถรับรู้ได้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างหลินเทียนและถูเซียนเซียนในทันที ดังนั้นเขาจึงเดาได้ว่าทำไมหลินเทียนจึงได้ลงมือโจมตีตระกูลหยวนของพวกเขา เจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถรอดพ้นออกไปได้งั้นหรือ เพราะถึงอย่างไรหลังจากที่เจ้าถูกสังหารลงในวันนี้ อย่างไรนางก็จะถูกส่งตัวกลับไปที่ลานประลองอีกครั้ง ซึ่งในตอนนี้ฝ่ามือขนาดใหญ่ได้ส่งเสียงดังก้อง พร้อมกันนั้นมันยังประสานไปด้วยพลังสัจธรรม และเข้าปกคลุมฟากฟ้าในทิศทางที่หลินเทียนอยู่ในตอนนี้ นั่นจึงทำให้หลินเทียนเอียงศีรษะมองออกไปทางอีกฝ่าย ขณะที่สายตาของเขากวาดมองคนผู้นี้อย่างเย็นชา ก่อนที่หลินเทียนจะปลดปล่อยกลิ่นอายออกไปปะทะเข้ากับฝ่ามือใหญ่จนแหลกออกเป็นเสี่ยงๆ พร้อมกันนั้นยังทำให้อีกฝ่ายได้แต่ก้าวถอยหลังออกไป พร้อมทั้งกากเลือดออกมาโดยทันที จะเจ้า เมื่ออีกฝ่ายมองออกไปทางหลินเทียนอีกครั้ง ผู้นำตระกูลหยวนที่ระดับการบ่มเพาะอยู่ที่อนันตการกลับต้องเผยสีหน้าตกใจออกมาทันที นั่นจึงทำให้ภูเขานิรันดร์แห่งนี้สั่นสะท้าน พร้อมกับคลื่นพลังอันเย็นเยือกที่เข้าปกคลุมร่างของเขา บุ้ม ท้องฟ้าได้สั่นสะเทือน ก่อนที่สายฟ้าสีเงินจะฟาดผ่าลงมา และเข้าปกคลุมร่างของผู้นำตระกูลหยวนในทันที อีกฝ่ายได้แต่ส่งเสียงกรีดร้องออกมา ก่อนที่ร่างจะกลายเป็นหมอกเลือด และสายกระจายไปทั่วพื้นที่ และในเวลาเดียวกันนั้นร่างและวิญญาณของผู้นำตระกูลหยวนก็ได้แหลกสลายหายไปในทันที